ยกเกี่ยวไม่หรือไม่
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลครับ กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะมื้อนี้เนาะเฮาเนาะ กะนี่ครับผมพี่น้องมากับ นบซังและกะโทนี่ซังโทนี่ซังไปขี้อยู่นะครับผม ก็ได้เมนูทอดหนังไก่พี่น้องร้านทอดหนังไก่กับแก้มน้ำมนต์พระราชาเนี่ยครับผมนี่ ซิมรู้ซิมรู้แซ่บบ่
ไปประมาณเท่าไหร่แล้วยี่เกือบสามสิบเกี่ยวแล้ว
เออประมาณสามสิบกว่าแก้วแล้วกินนี่นะ ดำเนาะ เป็นไงแซ่บพระเบียร์เซเว่นเนาะ
ซ้ำๆกันแต่ว่านี่แซ่บกว่า ถือกว่า
หนังไก่ด้วยทอดหนังไก่ผมทอดหนังไก่ อือหือว่ะ เป็นไงแซ่บป่ะ ตอนนี้จัดด้วยเฮา ตำเนาะตำเนาะ
เดี๋ยวบ่
เออ อือหือ เป็นไง
เสียบ
กับแก้มเนี่ย
แก้มบ่
อือหือว่ะ อืมเป็นไงเค็ม
เฮ้ยเยี่ยมเนี่ย จะใส่ซอสมา
ขี้ดังเงาแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องหลังเงินเดือนออกเนาะกินเที่ยแรกของผมเนี่ยนะเที่ยแรกของเฮาเนี่ยเขาเนี่ย ที่มากินนะแม่นเที่ยแรกวะ เอาเอานี่ยังไม่มาวะ เออเที่ยแรกเขาประสบการณ์ขยันว่าเป็นหรือแม่มาให้เรียกเนาะ
โอ้ยมันเป็น
โจกตากันอยู่นะครับผมไม่เรียกเนาะ
เจอสองต้องเจอ
สั่งก็ว่าเป็นนะครับผมไม่เรียกสั่งก็เป็นเลยนะครับผม
มึงเมนูมึงเมนู
เบิ่งเมนูอย่างอย่างแนวพี่น้องนี่ จิ้มอย่างเดียวพี่น้อง จิ้มอย่างเดียวครับผมจิ้มอย่างเดียวเลยร้านไหนว่านั่งชิวเก็บเบียร์ทอดหนังไก่นะครับผมเนี่ย ครับผมพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเลยครับ
แซ่บๆมาเบิดจังเดียว
อืมว่ะ
ขอทายอ่ะ
นี่ครับผม
ถ้ามีหมอลำเปิด
กับแก้มครับทอดหนังไก่ครับผมพี่น้อง
โจ้ซีซอสใส่ไป
แซ่บๆเลย อืมไม่ไม่
เยี่ยมเนี่ย
ไม่รู้ นะครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตัวพี่น้องเบิ้งนะครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง ครับผม
นี่ละครับผมพี่น้องเอ้ยวันหยุดเนาะหลังจากเงินเดือนออกกะ เฮ็ดงานมาเมื่อยทั้งเดือนแล้วนะครับผมก็ต้องแบบว่า รีแลกซ์แหน่จักหน่อยนะครับผมพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็ไปซื้อของมาแล้วก็พากันมาแวะกินนะครับผมพี่น้อง ก็เป็นร้านนั่งชิลนะครับผมพี่น้องทอดหนังไก่แล้วก็เบียร์เย็นๆน้ำมนต์พระราชาเย็นๆนะครับผม โบ้มันเป็นหยังที่ว่ามันสุดยอดอีหลีพี่น้องเฮ็ดงานมาเมื่อยๆทั้งเดือนเนาะ ได้มานั่งกินได้มาเว้ากันนะครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้มาหลายคนดอกนะครับผม อย่าโฟกัสคู่ทางหลังเด้อพี่น้องโฟกัสมาผมพี่เด้อครับผม จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมว่าการเป็นอยู่เป็นเซามันเป็นจั่งใดครับผมพี่น้องก็สไตล์บ้านบ้านเราจั่งซี้ล่ะพี่น้องง่ายๆนะครับผมบ่ต้องไปอิหยังมากมายนะครับผมกับชีวิตเราเนาะ ได้มาใช้ชีวิตเที่ยหนึ่งนะครับผมพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมก็ต้องเออหาอิหยังแปลกๆใหม่ๆให้เจ้าของนำแหน่นะครับผมเงินก็เก็บอยู่เงินก็ส่งบ้านอยู่นะครับผมบ่แม่นว่ามาเฮ็ดงานแล้วสิเที่ยวสิเล่นสิกินเบิดมันก็บ่แม่นนะครับผมพี่น้องส่วนเราเอาไว้ใช้ไว้กินเราก็เอาไว้ต่างหากนะครับผมส่วนเราส่งบ้านก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องเป้าหมายเราก็คือว่าเรามาหาเงินส่งบ้านเนาะเราหาเงินส่งบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวเฮ็ดส่งให้ครอบครัวได้อยู่ได้กินดีอยู่ดีนะครับผมพี่น้องแล้วแต่ของผมนี่สิลำบากก็ช่างมันเถาะนะครับผมขอแค่ว่าคนทางหลังเราเนี่ยอยู่สุขสบายกินดีนอนหลับแซ่บกินแซ่บนอนแซ่บก็พอแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับคนมาหาเงินจั่งซี้ก็โอ้มีความสุขแล้วล่ะนะครับผมเอาสถานการณ์ต่อไปนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้องไปติดตามเบิ่งกันเลยครับผมโอ้ยเมาเด้
สั่งสั่งอย่างละสั่งใบ
บางทีใส่อย่างเดียว
อ่า
บางเมียเขาเนาะอ่านี่
พี่น้องเพิ่งวิธีการจะสร้างเบียร์ครับผมเอาจัดไป
บอยมา
อยู่กัน
ยัง
บอกเด้อเด้อเมาดิครับเมาดิ
โอ้ยบ่เมาเด้อข่อย
เมาอ่ะ
สั่งอย่างละ
ยกมือขึ้นว่าโทอิเลอิติโมอิเดกา
โอ้เบิดเบิดเบิด
กูบอกแล้วว่าจะโตสุขหากินเพื่อบ้านญี่ปุ่นสุขไปเนี่ยน้องไม่ได้
เครื่อง เจ้าอ่ะว่าคุ้มคุ้มวะเสียดายนางไก่วะ
ร้านทอดหนังไก่ครับผมพี่น้องนุ่ม
อันนี้ไงเอาก็
เฮ้ยนี่มาวะนุ่ม
บัว
ดู
ไปเมื่อ
<laughs> ไปครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะแต่บรรยากาศครับผมพี่น้องมากินร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นเที่ยวแรกชีวิตผมเลยกะจกจกตากันแน่ครับผมพี่น้องนี่ร้านทอดหนังไก่นะครับผมผู้ใดสิมาก็บ่ต้องมาหรอกครับผม <laughs> กลับบ้านก็ครับผมพี่น้องแต่ว่า <laughs> พี่น้องมึงครับผมเอาไปไปไปมึงเศร้าภาพหรอมึงเป้เป้ เมาปวงครับผมพี่น้อง บ่ไปไหนเบิ่งเบิ่งสถานะดู
ถึงน้ำได้ไอ้รถน้ำมาพอได้เด้
บ่ธรรมดาละวัยรุ่นเซเว่นเนาะ วัยรุ่นเซเว่นนะมัน มัน มันสุดยอดที่เราวัยรุ่นเซเว่นนะครับผมพี่น้อง จะได้ผมบรรยากาศมันหยุดเนาะมันนี่ก็สิมีดีกีเนี่ยเล็กน้อยนะครับผม
เขาการแทนเขาซื้อที่
เหรอ ยังกับพนักงานเซเว่น เซบุงเซบุงเซบุงกิริบุง กลับบ้านเรานะครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ตอนรถไฟจะไปกินทอดหนังไก่ของก็มานะครับผม เบยเสียดายไปทอพี่น้องเอามึงไป มึงโคตรเทพอ่ะมึงโคตรเทพอ่ะเอามึงไปมึงโคตรเทพอ่ะ เสียดายติดไม่ได้เหรอมึงโคตรเทพอ่ะ เอามันม้วนนำกันนะครับผม เมาแล้วก็สิบ้าป้วงมาเนี่ยขอคมนะขอคมนะ
ความฮักมันเกิดจากคนสองคน แต่ว่าใจที่ทุกข์ทนน่ะมันเกิดจากคนสองใจ
ทำ ถ้าสามคนดิ
สามคนก็รักสามเสา
ถ้าสามเศร้าเลย
สามเสากันปิ้งย่าง
<laughs>